ยากมันก็ยากกันเนี่ย
จำเป็นต้องจ่ายแรงงานเด็กขาดแรงงานเนี่ย
เออ เออ
เอา
เดี๋ยวนะ
ไม่ชวนทวดใส่อ่ะน้องใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ของย่าอันไหนของน้องอะลูกอ่าของน้องอันไหนคะ
น้องใส่เอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าแรงเดี๋ยวปู่จ่ายค่าแรง นะโอเคไหม โอเคไหม
น้อง
ไหนดูที่ใส่ยังไง
ย่าอัน เลยขอบคุณค่ะ
มือมันเตี้ยวไม่ใช่
อ๋อวันนี้ไม่แช่น้ำร้อนที
มัน ไม่ผิดมันไม่ไม่ใช่ได้นี่
ไอ พี่อ๊อฟครับ
เอาไปต้มน้ำร้อน
ไอเอาน้ำร้อน
ไอ้แค่ ตัง
มันเย็นหรือเส้นที่
ไหนอะใส่ยังไงให้ปู่ดู
แล้วก็ ก็เปิดน้ำ เอาน้ำนั่นแหละ
แล้วใส่แบบนั้นพอค่าเต็มบ่นะ ค่าแรงอะ ฮะ ไหนใส่ดูดิ ได้กี่แพ็คอะ ตัง ได้กี่แพ็คแล้ว
น่าจะเทศเลย อ้าวของน้องอันไหนอ่ะ
ไหนอะเนาะ
ของน้องใส่ตรงไหนลูก อืม
ใช่แล้วรังอ้อนี่
น้องใส่ตรงไหนคะ
โอ้โห เออแกเลยทำได้นี่
อ้าว
ทำได้นี่หลวงตาซึ่งไอ้หัวนี่
โอ้ยาทวดใส่เต็มแล้ว
หัวช่วยนานนานซึ่งไอ้นิ้วก้อยมันทิ่มไปทางนู้น
ยาทวดเต็มแล้วของน้องไม่ได้ทีอ่ะ
นี่อะไรนี่ เมือง
เออดูดูทวดไม่ได้ดูดูทวดใส่เนาะเห็นไหม
อ้าวน้องไม่เต็มที
อืมจะ
นะ
ก็ใส่เก่งจังเลย
พอพอใช้ด้วยนิ้วก้อยเลย
พอแล้วถุงไม่ต้องเอาแล้วลูก
มันทิ่มไปเลย
ถุงไม่เอาแล้วค่ะ อืม อืม
นิ้วก้อยมันทิ่มไปเลย
เอามาใส่สิ
จับใจก็ดีใช่ไม่ได้ก็ได้ นิ้วก้อย เรียกว่ากู กินข้าววันนี้เดี๋ยวกินเดี๋ยวทำไม่ได้ ไอ้ตึ้งกูจะตายนี่ไอ้ตัวนี้มัน กินโจรพอกินกินไม่ได้นั่งเออไอ้นิ้วก้อยนี่มันมาทิ่มแต่โจรปลัดช่วยไอ้วันนี้กูไม่ได้ นี่นะ กินอย่างโจรโจรนี่
อืม ง่วงนอนยัง
อ๋อ ได้ก็งานงอแง
ง่วงนอนยังคะ